แล้วนะ
1
2 3 4
5เอ๊ะ
เอ้ยเก่งยังเลยนับ1 ถึง 5พี่น้อง
2 3 4 5 6 6
ไก่
ไก่
ไก่ ไก่อย่างไก่ นก
เธอแม่ครับลูกมา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็ไม่เห็นพี่เก่านะ
วันนี้เราก็อยู่บ้านกันนะคะทุกคน ไม่ได้ไปไหนนะคะ อันพ่อแม่พี่น้องกะ มาเป็นกำลังใจให้น้องมานาหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องอยากใส่แห้งสุดนี่แม่ซักไปให้แม่บอกว่ามาคัดเอาใส่ได้ดอกลูกมันยังย่อยอยู่มันก็เลยเอาเข็มขัด มาเกาะเป็นระเบียงระเบียงระเบียงให้เลยพี่น้อง เขาเรียกอะไรนะตุ้มยวงดิ อันเล็กๆนี่
มันนั่นนั่นเลย
ใส่สวยไหมป่ะเอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วสวยนะเนี่ย
มันมากเลย
เต้นระบำกันดีไหมเอ้ย เต้นระบำกับน้องมานา สวยจังเลยใส่แม่ดูให้ เอาไปเอา
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เอาใส่เอา
เอา ย่างโชว์ทุกวัน
เอาย่าง
แง่มหวาน คักแต่ว่า แค่สลมได้ล่ะ
โอ้โห
อันแย่งเงาเจ้าของในตู้เย็นเด้พี่น้องเอ้ย
หมักสวยหมักงามจะได้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยมักสวยมักงามเด้อ อันน่ะ ไอ้ย่างย่างย่างไปพุ่นลูกย่างไปพุ่นแล้ว เดิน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 คืออยู่
เอากระเป๋ามาพายอีกบ่กระเป๋า พายกระเป๋าอีกบ่เนาะพายอีกบ่เนาะกระเป๋านี่ เออ
พี่น้องเลย พากันออกมานอนเล่นที่ห้องโถงพี่น้องเพราะว่าอากาศดีมาก ไม่ต้องเข้าไปเปิดแอร์เปิดพัดลมให้ยุ่ง วันนี้เปิดเฉพาะหน้าต่างก็อยู่ได้แล้วเนาะแม่เนาะ
เนี่ย
ไม่มีแดดเลยครับพี่น้อง
หนาวอากาศเย็น
เออ
จะเป็นสวย
เอาเอา
ลูกสาวใครก็สวย
ลูกสาวไปขึ้นสวยเถอะเด้เนาะ
สุดก็งามงามเอ้ย สวยไหมสวัสดีค่ะ ทำไงสวัสดีค่ะคุณราชสตรีทำไง โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอง
มากแต่งตัว นั่นคน
สวยจริงๆสวยจริงๆกันดา ขึ้น ลุกขึ้นก่อนสิถ้างั้นหนูจะใส่ได้ยังไงหนูต้องลุกขึ้นก่อนนะคะ เออลุกขึ้นค่ะลูกเออ นั่นแหละนั่นแหละหนูต้องใส่
เอาท่อทัดเอามาเบิ่งของทงมานี่
อ่ะเดินแฟชั่น เดินแฟชั่นแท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 น มานาเอ้ย สวยจริงจริง
เอ๊ะ
เจ้าหญิงน้อย
มึงเป็นท่าแป้งนะ
เจ้าหญิงน้อย
เขาออกหลับ
สวยจริงจริง เออ โอ้โห
จะสั่ง
โอ้โห พี่น้องเอ้ย
จะสั่งนะว่า มากจะได้แค่นี้พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง มายังกลับมา
อ๋อวันนี้น้องมานามาเดินแฟชั่น โอ้วันนี้
ยัง
วันนี้มานาน้อยมาเดินแฟชั่นให้ป้าลุงดู
มายังอีกบาทนี่ หึ ยังพี่น้องยังมาเบิ่งดู
แม่ว่าเหมือนอะไรไม่รู้
อี
ทำไมหูมีข้างเดียว
มันหนีบหูเอาขึ้น
เออ
เออ
อันนี้มันจะเป็นหมวกชุดว่ายน้ำ
เวลาไปเล่นน้ำ
เออ
บ่ได้เอาให้เพิ่นตอนถ้าไปเล่นน้ำโขงบ่ได้เอาไปเพิ่นใส่เนาะ
มันเป็นหมวกชุดว่ายน้ำค่ะ
อืม
งามเนาะสุดนี่เนาะ ของผู้ใหญ่บ่มีนะสิซื้อมาใส่
อืม
แล้วมีของผู้ใหญ่ซื้อมาใส่ สวยจริงมาให้แม่ใส่ให้มา มาให้แม่ใส่ให้มาเอามาลูกมาแม่ขอหน่อยมา ขอหน่อยค่ะ
เอาให้แม่
ขอหน่อย เร็ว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 ขอหน่อย มา มาแม่ใส่ให้มา มาเอาหัวมาเอาหัวมา
เอาใส่ใส่ มื้อนี้พาลุงป้านั่งเล่นในเฮียนเนี่ยนะครับ ถ่ายคลิปน้องมานาแฟชั่นเนาะ เอ๊ะเห็นนั่นน่ารักเลยพี่น้อง มักกระดับเพิ่นมา มานา
คิดถึง
โอ้มันเจียวจ่ากับแม่เข้าใจ
จ้าเอ จ้าเอทำจ้าเอทำ
เอออันนั้นบังนาแล้วก็จ้าเอ
จ้าเอ
เออ
จ้าเอ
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 เออ
จ้าเอ ช้าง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  ช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันเติบโตไม่เบา ช้าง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 
ช้าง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 
จ๊ะเอ๋ ทำใหม่สิ ทำจ๊ะเอ๋ใหม่
จ๊ะเอ๋
ทำไง ทำยังไง ทำจ๊ะเอ๋กับแม่นะ ฮะ อีหล่าเฮ็ดอะไร
จ๊ะเอ๋แล้ว จ๊ะเอ๋
ไก่ ไก่ แม่นไก่ป่ะนะ ไก่ ใช่ไก่หรือเปล่านะ ในโทรทัศน์อะแม่นไก่ป่ะนะ ไก่ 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 ไก่อย่างไก่ นก นกกับไก่ลูก ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ จะเป็นตัวนั้นลอยนั้นลอยไป ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล
เพิ่นอยากอ้างสุดเพิ่น
จะเป็นตัวนั้นร้องก๊าบก๊าบก๊าบ จะมีลูกเป็ดกลับมาห้าตัว แน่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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเป็นตัวนั้นลอยนั้นลงไป ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล จะเป็นตัวนั้นร้องก๊าบก๊าบก๊าบ จะมีลูกเป็ดกลับมาสี่ตัว แน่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  หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นตัวนั้นลอยนั้นลอยไป ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล จะเป็นตัวนั้นร้องก๊าบก๊าบก๊าบ จะมีลูกเป็ดกลับมา 10 ตัว แน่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  หนึ่ง สอง เอา นับสิ หนูนับสิ หนูนับเป็นอยู่ เอา แม่ไม่นับ
สี่
สาม สี่ ห้า หนึ่ง อ่ะ ให้หนูพูดสิ แม่ไม่พูด เออ พูดว่าไง
หนึ่ง
เออ เก่งมาก
สอง
หนึ่ง
สอง
พ่อไม่ต้องนับ แต่ถ้าพ่อแม่นับเป็นเพิ่นสิบ่เว้าเลย
อ๋อ
ต้องให้เพิ่นนับเอง เพิ่นสิเว้า
เอา อีหล่านับ
นับได้ไหม
นับ
เก่งจังเลย ทำ
เก่งจังเลยแล้ว เมื่อกี้นับหนึ่งแล้วนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า เอ๊ะ
เอ้ย เก่งจังเลย นับหนึ่งถึงห้าพี่น้อง
<laughs>
เออ เสียงก็ยังโอเค เสียงเริ่มชัดแล้ว อ่ะ
เอา
สี่ สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด เจนี่จิน เจนี่จิน I love you แล้ว
อย่างน้อยนับถึงห้าเลยนะ หกเลยนะ
เพิ่นเขิน เพิ่นเขิน
เก่ง
เพิ่นเขินพี่น้อง ปกติก็ได้ยินนับ
แม่น นับดู เก่งแล้ว เก่งแล้ว เก่งมากลูก
จะเป็นตัวนั้นลอยนั้นลอยไป ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล
โอ้ อัน
เป็นตัวนั้นร้องก๊าบก๊าบก๊าบ
ทำหมุนตะโตอ่างสุดเดียวเลยพี่น้อง
จะมีลูกเป็ดกลับมา 10 ตัว
สอง สาม สี่ โอ้ โอ้ย โอ้ย ดัด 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 เอา ได้ อา อา
นับหนึ่งก่อนนับหนึ่งก่อนให้แม่ก่อน นับหนึ่งก่อน